ก็ต้องทายก็ได้ละมั้ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพอกันคือเก่าด้วยครับอีสานสายเลาะ ชาแนล ครับบ่าวบาทรายงานโต๊ะครับผม
ตัวน้อยค่ะ
ไปลุ่นไปเมืองกันครับมื้อนี้สิหมานบ่ครับ คือฝนตกแห้งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเป็นก็เลยเปียกๆนะครับ ฝนน่าสิตกหนักแห้งครับ เพราะทางเขามาน้ำขังเต็มเลยครับ ขี่รถเขามาเกือบล่มกันครับ นี่ก็เป็นเห็ดไข่เขียวครับงามๆสวยๆครับ ไข่สวยๆครับ
คนก็เริ่มลังไหลเข้ามาละพี่น้อง
ไปตัดหญ้าไหม งามครับไข่ขาวงามๆครับพี่น้อง เห็ดเปียกฝนแห้งครับ โอเคอยู่นะครับไข่งามๆคือเก่าแหละครับ
สมบูรณ์เท่าใดถึกน้ำ
เห็ดถึกน้ำครับบ่ค่อยแข็งแห้งครับ แต่ก็มีพอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง ไข่ขาวงามๆครับ มีพอได้เก็บอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
พาแล้ว
ดอกเพิ่นอาจสิบ่งาม
เมื่อวานบ่ได้มา
เมื่อวานบ่ได้มาครับมื้อนี้ลุยกันต่อแล้วครับ สวยๆออกคู่กันครับ ห่างกันยังเมตรหนึงนี่แหละครับ ลุ้นกันต่อเด้อพี่น้อง มากงามๆเด้อพี่น้อง
แข็ง
ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้โอ้
โอ้ หัก แต่ก็ได้
แข็ง แข็งกรอบดีอยู่ สวยๆเก่าหน่อยครับแต่ว่าหักครับผม ต่อเด้อครับ เห็ดไข่ขาวคุกฝุ่นครับ
ได้ยากเลยว่ะ
สวยๆเลย เก็บต่อเนื่องครับ ขาวโจโละโอ้ยนู่นอีกจูมหนึ่งนั่นน่ะ
ไหน
น่ะ
อืมจุ่มหน่อย
ครับ มันกับบ่หน่อยครับมีแต่ปนแสบแหละครับรุ่นนี้ ถือว่ามันหมานอยู่ดอกครับอันนี้ สวยๆครับไข่ขาวครับ
ในดอกแน่จุ่มแน่พี่น้อง
มื้อนี้หลาย
พอได้เก็บอยู่
หลายดอกหลายจูมอยู่ครับมื้อนี้
ถ้าบ่โดนฝนก็สิมีแต่งามๆ
ครับสวยๆเลยครับ งามเลยเด้อพี่น้อง ต่างเทิงโพนน้อยหนึ่ง กำลังน่ารักน่ารักเลยครับ
โอ้โห
ได้แต่รุ่นนี้คือสิสุดยอดแล้วครับนี่ถ้าได้แต่รุ่นนี้เนอะ
เก็บมาตั้งดน นี่ตัวนี้ละงามสุดละพี่น้อง
นอกนั้นก็สิเป็นกระแต
เจาะกระเจะ
กระแตมันมักเล่นจูมใหญ่ๆครับสาวน้อยยิ้มอีกแล้วพี่น้อง
เกิดจังสี่เลยแหละพี่น้อง
สองจูมสวยๆออกในทางนี่แหละครับ
เปิดจูหนึ่ง
พุ่น จูมหนึ่ง โอ้มันนี่เห็ดออกครับ
วันพระ
มันนี่วันพระครับ
บ่ได้ไปวัดสามพี่น้อง
สวยๆเลยครับ มางามๆครับ
มันนี่ถือว่าท่านเห็นคือเห็ดผึ่งเลยเนาะ
เห็ดพึ่งยังไม่เห็นเห็ดพึ่งโดนฝนครับลุ้นกันต่อครับ สวยๆงามๆคือเก่าล่ะครับเห็ดน้ำหมากครับ
ปลานี่น้ำหมากหลายเด้อค่ะ
ปลานี่น้ำหมากเป็นน้ำหมากใหญ่ครับผม สวยๆเลยครับ สวยครับมันนี่เก็บเห็ดมวนมืออยู่ครับพี่น้อง
เป็นกอแต่ฝนบ่ตกก็สิ
มันนี่นาสิบกข่อยมีคนเขาปันไดครับ
โจโลอยู่ดอก
โอ้ เสียดายเปื่อนฝนนะครับ เก็บกันต่อครับ เห็ดสวยๆงามๆครับ
แข็งแข็ง
จูงงามๆครับพี่น้องขาใหญ่ๆแข็งๆเลยแหละครับ สวยๆโอ๊ะๆเลยครับ ต่อเนื่องครับ จูงเห็ดไข่ขาวครับ
ได้เรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
คล้ายๆว่าเห็ดกำลังออกสุดใหม่ครับผม
อืม
สวยๆครับเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง
เขียวอันนี้งาม
งามครับอยู่ไต่ห่มเนาะ สวยครับ เห็ดไข่ขาวถือฝน ดอกหนึ่งเถาครับ ดูกันต่อครับดูงามๆครับ
เถินเลยพี่น้อง
สวยๆเลยครับ ไข่ครับ ต่อเนื่องครับนั่นจุ่มหนึ่งข้างล่าง แต่กันยังงามเมื่อเก่าล่ะครับ
ให้จุง
ใกล้ๆกันครับ
มันจะใบใหม่มันจะปิดไว้เลยพี่น้องตรงแนมดีๆ
ใบใหม่ ปก เนี่ยบ่เห็นเหลี่ยมเพิ่น
อยู่ติดกันเลย
งามครับไข่ขาวงามๆอีกแล้วครับ
เดี๋ยวประมาณนี้ก็ดีกันเลยล่างไง
แข็งเนาะ
อืม
สวยๆครับ จูงงามๆคือเก่าครับพี่น้อง
มาเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ย่างผ่านไปเลยครับงวกหลังมาจ๊ะเอ๋พอดี ก็เลยหมานไป หลุนกันต่อครับพี่น้องเขาว่าตามันหนึ่งเบาบาดยางมากนะครับบ่เห็นครับผม สาวหน่อยก็เลยมาเมืองสัมจ๊ะเอ๋พอดี
งามเลย
มันหมานครับโอ้ยแม่อีกแล้วพี่น้อง
สาวหน่อยแม่บ่เห็น
สาวหน่อยยางฟานเด้อครับ
แม่บ่เห็นเพราะว่าใบใหม่มันปก
อู้ เพิ่นเกิดอยู่ใต้ต้นขั้นจ่องหน่อยครับอู้ใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ้ขา ขาจ้ะ น้ำเนื้อน้ำเนื้อน้ำเนื้อ
ป๊าด เหลือใจเด้ครับใหญ่แห้งครับผมน้ำหมากใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง
งามแห้ง
ดอกนั้นมันมีซ้อนอีกอยู่นะ
นี่
อืม
ไหนบ่น้อง
ไหนวะเนาะไปลุ้นกันครับผม
อู้ขา
อู้ พี่น้องเฮ็ดไข่เหรอครับนี่ ได้อยู่นะ เนาะ สวยๆอยู่
บ่ได้ดอกมา
เหรอ
อืม
หมากสวยๆคือเก่าแหละครับพ่อแม่พี่น้อง
มึงพี่น้องสิได้บ่
รับชมคลิปกันลุ้นไปตามกันครับกับบ่าวบาทสาวหน่อยครับ
สีอาจสิบ่งามเด้อแต่ว่าแข็ง
นี่ก็ถือว่า สวยครับผม นี่อีกดอกหนึงครับ แข็งดีครับ เป็นเห็ดน้ำหมากใหญ่ครับ
เฮ็ดน้ำหมากหลายแห้งได้มึง
อุ้ยเหมือนเห็ดไข่เลยเนาะ
มีลูกผีอยู่ข้างใต้มีลูกผีอยู่ทางใต้ ดอกยังแข็งตูมก็ยังแข็ง
หน้าไม้ พี่น้องเขาดูหน่อย สวยครับงามอีกแล้วพี่น้อง
พูดเดี๋ยวอีกดอกหนึ่ง
ป้าดงเห็ดน้ำหมากใหญ่ครับ
โอ้มึงนี่ดงเฮ็ดน้ำหมากเด้อพี่น้องเอ้ย
อู้
ถ้ามันบ่เฒ่าเนาะเดี๋ยวประมาณสัก
ถ้าว่าว่าเถ่าเต็มตาเลยพี่น้อง
เต็มตาเลยหมองนี้
อู้ดอกแข็งงามดีสมครับ
เด้อเด้อ โอ้
อืม
น่าถือเบิ่งว่าบาด แข็ง
โอ้ งามครับพี่น้อง แทงลงไปลึกๆกำลังดันขึ้นนะนี่
โอ้โหว่ามันติดถากใหม่ไหม ติดถากใหม่
ขาน่าจะอยู่ฝั่งโน้น แทงลงไปตรงๆแล้วก็
เออขาอยู่ฝั่งนี้อี
อืมเพราะว่าแทงไม่โดนแต่ก็ได้อยู่
โอ้
เอากีบตัวนั้นมาด้วย
โอ้
โอ้ยงามแหงพี่น้อง
งามงามงามแข็ง
ดอกแข็งดอกใหญ่ครับ
อุ้ยหลายแห้งเด้อพี่น้องแถวนี้
ดุนกันต่อครับแรงมันเลยครับนี่เก็บนำกันต่ออีกพี่น้องอุ้ยว่าแต่ดอกหนึ่งสองดอกเด้อครับนี่ กำลังดันขึ้นก็มีครับ
หลาย
โอ้มีแต่ดอกแข็งๆงามๆเลยครับมันนี่ ถ้าได้แต่รุ่นนี้เอาเมดครับ ขอแค่อย่าเถ่า
บ่เฒ่า
ปาด แข็งดีพี่น้องเอ้ย เก็บครับสาวน้อย เออ หลังง่ายเด้อครับแบบนี้ นี่ครับ มื่อนี้ก็หูซึกว่าหมานแห้งแล้วครับนี่
ที่เครื่องตาล่ะ
ครับ
อู้เฮ็ดออกมาออกคักเลย
จูมใหญ่ดอกใหญ่ครับมื่อนี้ หาเห็ดบ่โดนครับมื่อนี้งามอีกคือเก่าครับพี่น้อง
ลองดอกยังไงมาเด้อเพื่อนเก็บเห็ดสาว้เจย
อุ ย
สาวเจยกับบาวิดบ้านหัวนาพาเลาะมาเด้อเพื่อนเอ้ยนี่ นี่
หายก็เฮ็ด
แข็ง
หายก็เฮ็ดเออเฮ็ดน้ำหมากภาคเหนือเลยครับนี่
แข็งจ้ะ
โอ้ใหญ่แห้งครับ
มามาเห็ดออกแล้วมามา
เฮ็ดเริ่มออกน้ำครับมื้อนี้จุ่มหูซึกว่าหลายแห้งครับ สวยๆไปน้ำกันครับเด้อสาวน้อยเฮ็ดน้ำหมากดอกใหญ่ๆครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
นี่ครับสองดอกครับมีแต่ดอก
นี่เด้ออีกดอกหนึงมังนี่เด้อ
อู้ใหญ่มากครับเฮ็ดน้ำหมากออกหลายครับเฮ็ดน้ำหมากใหญ่ครับพี่น้อง
แห้งงามแห้ง
เปิดมือนี่ นี่ดอกหนึ่งครับนี่ก็
แห้งแห้งแห้ง
นี่มาเมืองเด้อพี่น้อง ดอกสัมภามือไปแล้วครับ
ไหน เดี๋ยว
ไหนข้างล่างได้ไหม
ได้บ่ ได้อยู่
ได้เนาะ
อ่ะอ่ะถือ
อ่า
อู้
เก็บกันต่อครับ แต่บัวถือฝนเมื่อวานนะครับโอ้ย
งานทำบ่ได้มา
บัวหมายถึงว่าฝนมันตกเมื่อวานน่ะนะ
โอ้แข็ง
โอ้ย
อู้เสียดาย
เสียดายดีครับนี่
งามเอา
วันกันทรักเลยแหละครับพ่อแม่พี่น้อง
งามจ้ะงาม
มีแต่บักไซบิ๊กครับ ถ้าว่าเห็ดไข่ก็มีแต่ เห็ดไข่ขาวใหญ่แหละครับนี่อู้งามๆครับพ่อแม่พี่น้อง
ขาก่อนขา
สาวหน่อยเก็บจนมือวิ่นแล้วครับนี่
อ่า
เก็บกันต่ออีกสองดอกครับจุดนี้ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
ได้บ่ล่ะบาวบาท
ก็แข็งๆอยู่นะ
ขามันน่ะแข็ง
ได้อยู่นะ
ไม่น่าจะได้
สำหรับผู้ใดมักเด้อครับเห็ดน้ำหมาก
ไม่ได้เลย
ออกหลายครับ ปล่อยให้เขาเพาะเชื้อเนาะ
ก็ได้ อืมออกหลายแห้งเด้อ
ครับ ครับ ตั้ง เด่นสง่าเลยครับ
ลบมุม
สวยๆแล้วครับ งามเลยพี่น้อง ขอบทางยางครับ
สามสี่จูม
ทั้งหมดก็หกจูมครับแต่ว่ามันเถ่าไปสองครับ
อืม
บ่ค่อยได้เข้ามาปานใดครับป้านี่ นี่ก็งามๆเลยครับ
เออ
โอ้ยถ้าบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเนาะสาวหน่อยมาหนึ่ง
อืมต้องเคลียร์
โอ้มีแนวโน้มมื้อนี้มีแนวโน้ม
แม่นมเต็มตา
แนวโน้มเต็มตาครับมื้อนี้
แต่เฮ็ดผึ่งบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ งามครับ หลุดกันต่อครับสาวน้อย โอ้ย มองขามครับปลานี่ ตอนแรกมากก็ว่าบ่เคยได้บ่เคยได้
ก็เลยบ่เข้า
มือนี้เขามาออกสารพัดเลยครับลุ้นกันต่อครับ หน่อยเถอะเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย
อ่ะยิบ
คือเพิ่นบ่ออกหลายๆโอ้ยเกือบเท่า
เฮ็ดหากใหม่
ค่ะ เพิ่นมาถือฝนครับถ้าบ่ถือฝนนี่เพิ่นบ่เป็นจังซี่ดอกนี่ บ่ถือฝนก็สิแข็งกว่านี้อยู่ครับ อึ๊บ อืม ได้ปนครับได้ปน ครับเผ็ดน้ำหมากคือเก่าครับ
ถ้ารุ่นนี้สิล้างง่ายขี้บ่ขี้ข้านล้างน้ำพี่น้องมันสิบ่แตก
อุ้ย ดอกงามคักงามเน่ครับหายกว่า เอฟเฟกต์ไว้เลยครับ
บ่าวบาทเห็นเห็ดปวกแดงแล้วพี่น้องโอ้ยเพิ่งสิเพิ่งสิได้เป็นหมู่เป็นคณะกับเขากับมื้อนี้แหละวันพระ
เห็ดออกวันพระครับ
สิได้หมานบ่น้อ
เห็ดออกวันพระเด้อพี่น้อง
สิได้หมานบ่
โอ้ เกิดปนกับเขาบ่ล่ะ เมืองไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ค่อยเฮ็ดเอา อู้หุ่นดอกหุ่น
แมนครับกำลังออกครับ
นึกว่าแต่สิบ่ได้มานกับเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ดอกนี่งามเลยครับ
อู้
อืมฟังคุณกับหลายดอกอยู่ครับ
มานอยู่ตัวหลังมันนี่ ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลย
ต่อเนื่องครับเก็บไว้ก่อน
โอ้ เห็นบ่ เฮ็ดน้ำมันอะไรอย่าเฮ็ดจังสั้นเดี๋ยวดอกมันสิปลิวหมดมันสิบ่งาม ใจเย็นๆ
อืม
ของมันจะเป็นของเฮาเนี่ยมันก็เป็นของเฮาอยู่วันยังค่ำนั่นล่ะ
ครับ มาไปลุ้นกันได้พี่ครับ เก็บไว้ สวยอยู่
ทุลักทุเลเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
มา พายอยู่นั่นก็ได้ครับ
เพราะว่ามันต้องดุด ทายอยู่นี่กะ
นี่ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่เห็นแหละเนาะนี่ข้างใต้ว้า
นี่ครับ อุ้ยนี่ครับพี่น้อง
ย ว้าย เฮ้ย
ป๊าบ ดูกันจักจักครับพี่น้อง
ว้ายแม่แต่สิว่าได้จับกับเขา
โอ้ยน้อ สาวหน่อยก็มาแล้วเด้อเห็ดวันพระครับพี่น้อง้
มาแล วแต่เกือบเถ่าเนาะ
อืม
ถ้าบ่มาเปิดก็บ่เห็นนี่นี่
ไม่มันโดนฝนนะนี่ล่องครับล่องเมืองครับ
เอากงไว้หมองนี้
โอ้ยดอกนี่กันอันนี้เนาะ
โต้
ถ่ายให้ดูกันจะจะจ้า
บ่ได้ไกล บ่ได้ไกลจากทางนำ
โอ้ยนอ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 
ต้องให้เบาบาดเป็นคนเก็บ ถ้าเท้าหน่อยก็คือสิมุนอุ่ยปุย
มาเด้อครับสาวเจยบานหัวหน้าพาเลาะครับผม
บาวิดน้ำเน่
บ่าววิทย์น้ำครับ
ไปเก็บเลยเด้อเพื่อนเอ้ย มาสิบ่ได้เก็บกับเขาปีนี้เอาก็บ่เอา
มันมันอันนี้มันมันเท่า
บ่
อืม แต่นี้ก็โอเคอยู่ หุ่นทางผลมีแต่ดอกใหญ่ๆครับ
ยาวๆนี่เด้อพี่น้องคลิปนี้
จะเก็บใส่กระตากันก่อนครับ
ยาวนี่เด้อจักหน่อย เบิ่งทุกช็อตไปเลย
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อุ้ยหมานล่ะครับพี่น้อง มือมือก็จักเป็นหยังสันครับพี่น้อง
อย่าสั่นอย่าสั่นนี่ค่ะ
มือสั่น
ขนาดเห็นแค่นี้ยังสั่นเลย
โอ้ยมือบ่าวบาดสั่น เป็นละทอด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 อยู่ครับ
ให้มีดมีดฉันอยู่ใส่วะ
ไม่ดู <laughs> ลองงานตัวนี้ก่อนไปดิ
มีดเจ้าหน่อยอยู่ใส่ละพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ทีมัน ว่ามีดคือหาย
อยู่ข้างนอกเหรอ ดูกันต่อครับ ดอกแน่เพิ่นงามเพิ่นก็งามครับ โอ้โห มีทั้งดอกงามทั้งดอกถือกฝนครับเมื่อวานถือกฝนพี่น้องฝนตกแห้งครับ มีดบ่เห็นเด้อครับนี่
เห็นล่ะ
เห็นแล้วบ่ครับ
อยู่ข้างๆนี่แหละ
เก็บกันต่อครับ บ่ทันได้เคลียร์เด้อครับบ่ทันได้เคลียร์เด้อ
อย่าเคลียร์แห้งอย่าเคลียร์แห้งบาวบาถนอมแน่ปานนั้นว่าแต่สาวน้อยเฮ็ดแห้ง มันปุ่นต่ออีกเด้อค่ะ ลองเคลียร์มันเป็น
นะครับ
มันต่อ
โอ้ย นี่ครับเผาร้ายครับนี่
ดู
อุ้ยเนาะ
เสียดายเนาะถ้าหมู่บ้านเฮามากก็อาจสิได้ได้นี่เนาะ
เมื่อวานก็น่าสิเป็นจูมครับเมื่อวาน
บ้านบ่ได้มา
แต่ก็ยังได้อยู่ครับ
ล้างยากบ่เนาะ คิดฮอดเวลายาล้างเด้
ไปลวกน้ำร้อนก่อนครับ
<laughs> ตื่นเต้นอยู่ถ้าพอคิดถึงเวลาล้างนี่ก็โอ้ย
ลอยนะครับ เกียงกันอีกแล้วครับล่างนั้น เอาถั่วเอาถั่วอยู่ตี
อ่าบ่เอาบ่ถือ
ปาดมา
เละหมดถึกฝน
มันบ่ได้เละเลยหญิง
นะ
แต่ว่ามันมันทับไหม
เอาไปอยู่ติ
อืมไม่ได้นี่
สิล้างได้บ่ล่ะ
โดนน้ำร้อนมันก็โอเคแล้วล้างไง
แต่ก็บ่เคยเห็นลวกน้ำร้อนล้างบ่เถื่อเนี่ย
มือนี่แหละ
เออได้กินผัดน้ำมันหอยกับเขา
ผัดน้ำมันหอยครับมือนี้
เอามาเบิ่ง
ตัวนี้ครับ
อ่ะเจอกัน
หมานอีกพี่น้อง
อ๋อ
สาวหน่อยเพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่เด้อครับ
มาก งามมาก
บานเพอเวอร์เลยแหละครับดอกนี้
มาขาก่อน
โอ้ยงามแห้งงามแห้ง
นี่ถ้าบ่ถือฝนสิงามกว่านี้
หลังจากเก็บเห็ดปวกแดงไปครับคนหนึ่ง มือยังสั่นๆอยู่เด้อพี่น้อง
เออ
ปอดสวยๆเลยครับครับพี่น้องให้สาวหน่อยรุ่นมึงครับ
ลุ่นลุ่นลุ่น เด้อเด้อ
สีใหญ่สีงามบ่
โอ้อุ้ยสอง
โอ้ยสองเหรอเอ
อืม้
ยลูกแฝดครับลูกแฝด
แฟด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 งามแหง
งามเลยครับ
โอ้โหขอนะจ้าคนสวย
เอ้ย งามคักงามเน่เท้ครับมือนี้หมานแห้งครับ
หมานหมาน
ขาวครับ เห็ดไข่เปียกฝนเนอะครับ
โอ้ขายาวแห้ง
ขายาวโคตรลวดแล้วครับ กันอีกครับ อุ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
งามแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จักสิสรรหาคำใดมาเว้าดอกครับนี่มีแต่คำ มีแต่เฮ็ดงามๆครับ
ในขนาดถึกฝน
ถ้าบ่ติดถือฝนแน่นี่อุ้ย
แข็งโจโดเลยแหละ
แข็งดีครับลุ้นกันต่อครับ มื้อเช้าหมู่เจ้าไปอยู่สายเจ้าคือบ่ขึ้นมาให้ข่อยเก็บ
รอบสองเลยน้อง
โอ้ยรอบสองจังพอจังเห็นเด้อครับนี่ สวยๆครับ มันหมานอีกแล้วครับจูมเห็ดไข่สองจูมครับสวยๆเลย
กำลังดันขึ้นมือเสามากกับบ่เห็น
มื้อเช้ามาบ่เห็นหรอกครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังแบบ อยากดันครับ พอดีปนครับ สำหรับปนครับแซ่บๆเลยเด้อครับนี่
ใส่กิ๊ก
สวยๆครับ สวยๆครับ เก็บต่อเนื่องครับ ถึงปลาเพิ่นสิบ่ใหญ่เด้อครับปลานี่แต่เฮ็ดคุณภาพแห้งครับงามๆครับ
แข็งแต่ กระโดดโอ้หาม
สวยๆครับ คนเก็บกำลังมาครับมาพลอยแล้วครับจูมหนึ่งครับ
โอ้โห
ออกข้างทางทางนี่แหละครับพี่น้อง อู้จังเป็นเพิ่นใหญ่เพิ่นโคโลดีเนาะ
โอ้งามงามงาม งามแห้ง โอ
โอ้ย
้
มันหมานอีกคือเก่าล่ะครับ
จูดูขาสวยๆอืมงาม
ไปครับ ดอกเพิ่นก็แข็งๆแน่ล่ะครับนี่
โอ้
ได้ขาหน่อยโผดเนาะลุ้นกันต่อครับสวยๆครับพ่อแม่พี่น้อง ไข่ขาวคือเก่าล่ะครับ งามๆเลยครับหมานอีกครับ ไข่ขาวสวยๆคือเก่าล่ะครับ ตอนนี้ก็ให้สาวหน่อยเพิ่นพักอยู่รถครับบาบาดก็มาบุก ป่าสุดท้ายครับ ลุยไปนำกันเด้อครับนี่ เกือบเต็มแล้วครับมื้อนี้ ต่อเนื่องกันอีกแล้ว แหงคำแหงแต่สิมานล่ะครับงามอีกแล้วพี่น้อง โอ้บ่ผิดบ่ถือเลยครับ งามอีหลีครับ ผลจุ่มหนึ่งครับใหญ่ๆเลยครับ หลุ่นไปก็นำบาวบาเด้อครับ จากสาวหน่อยเพิ่นนั่งรออยู่รถครับเพิ่นเมื่อย หลุ่นกันต่อครับเก็บมวนมืออีกคือเก่าแล้วครับ แห่งเขามาแห่งแต่เจอเด้อครับ งามๆกันครับ เก็บกันต่อเนื่องครับพี่น้อง โอ้ยหมานคักหมานแน่อีหลีครับอันนี้ นี่เด้อครับนี่ เกือบเต็มแล้วครับ งามๆเลยครับ ลุยกันต่อลุยกันต่อ สวยๆคือเก่าครับ ปล่อยแล้วเด้อพี่น้องผม ทั้งใหญ่ทั้งงามนะครับนี่ สวยๆเลยครับ โอ้ยเก็บเห็ดมือนี่จะแมนเพิ่นหมานแห้งครับ กันต่อครับ เอ็ดไข่งามๆครับ จุ่มหนึ่งเด้อครับ โอ้ยมีแต่เห็ดงามๆเลยครับมื้อนี้ เก็บกันต่อครับพี่น้องครับ ผมไม่อยากสิบรรยายเลยครับเมืองอะเด้อครับพุ่น เพิ่นออกคักออกแหน่เลยครับมื้อนี้ ยอมรับว่ามื้อนี้หมานอีหลีครับ ออกหมองเป็นแปลนน้ำโอ้ผมละเงิดเลยมื้อนี้ เป็นมือที่ผมหมานแห้งครับ ปาด บ่เคยเห็นเห็ดหลายปานนี้เพราะเถื่อครับ ปลาเพิ่นหน่อยๆครับแต่ว่าเห็ดเพิ่นออกอัศจรรย์แห้งครับมื้อนี้ เมืองเด้อพี่น้อง พอยครับเอายากเลยเด้อครับดอกนี้ สวยคือเก่าแล้วครับ โอ้ยอยากเอิ้นสาวหน่อยมาเก็บน้ำดีครับมื้อนี้ สาวหน่อยเพิ่นนั่งรออยู่รถครับสรุปยอดมื้อนี้ครับผมหมานคือเก่าครับ มีแต่เห็ดงามๆเลยครับทั้งจูมทั้งเห็ดปวกแดงเห็ดน้ำหมากครับผม เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆเต็มกระด้งครับผมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ ขอบคุณครับดูคลิปจบแล้วก็ ติดตามกันคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับผม